สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นการสอนเล่น Clash of Clans สำหรับมือใหม่ part ที่ 87 นะ ตอนนี้ผมยังเป็นบ้านเลเวล9อยู่เลย ผมได้ไล่อัปเกรดลูกระเบิดลูกเล็กนะครับ ตอนนี้มันมีบางอันที่ใกล้จะตันแล้วเนาะ ส่วนระเบิดลูกใหญ่นี่ตันหมดแล้วนะ โอเค ก็เดี๋ยวมาไล่อัปเกรดกับดักสปริงต่อไปนะ แล้วก็ปืนใหญ่ ปืนครก แล้วก็แท่นขุด ตอนนี้ Archer Queen กับ Barbarian King ผมก็ไล่อัพอยู่เนาะ มันใกล้ที่จะเวล30 แล้วนะ King นี่ก็มาครึ่งเกินครึ่งแล้วเนาะอีกประมาณ5เลเวล แล้วก็ Queen นี่ประมาณ7เลเวลเนาะ ไม่นับรวมกับเลเวลที่กำลังอัปเกรดนั่นเอง ส่วนเกม clan นะ ผมทำใกล้จะครบ 5,000 แล้วล่ะเหลืออีก1วัน11ชั่วโมงน่าจะทันพอดีก็แนะนำให้เพื่อนๆมาทำให้มันครบนะครับ มันจะได้เลือกของรางวัลได้เพิ่มอีก1ชิ้นเนาะ ปกติที่เราจะเลือกได้ขั้นละ1ชิ้น เราจะได้เพิ่มอีก1ชิ้นนั่นเองก็ถือว่าดีนะ แต่สำหรับใครที่ไม่ได้ว่างนะ ก็อาจจะมาทำแค่สัก1ภารกิจนะ ให้มันได้สักคะแนนสัก100 150แล้วก็สามารถรับของรางวัลได้ทุกขั้นขั้นละ1ชิ้นแล้วนะ แต่ถ้าทำไม่ครบ 5,000 มันจะไม่ได้ เพิ่มอีก1ชิ้นนั่นเอง แล้วก็อาจจะทำให้บางแคลนที่เขาเคร่งครัดกฎนะ อาจจะโดนเตะออกนะ เพราะว่าไม่ได้ช่วยเขาทำเนาะ ประมาณนั้นที่ผมทำช้าเพราะว่าผมเล่น3 ID นะ รู้สึกว่ารอบนี้มันใช้คะแนนถึง 5,000 นะ ก็ปกติมันจะใช้ 4,000 ใช่ไหมล่ะ มันก็ค่อนข้างที่จะใช้เยอะอยู่ แล้วก็ช่วงวันแรกๆของเกม clan นะผมประสบปัญหาเซิร์ฟเวอร์มันเน่านะ <laughs> ก็เลยไม่ได้เล่นละช่วงนั้น เดี๋ยวค่อยมาจัดการมันให้ครบนะ โอเค ตอนนี้รู้สึกว่ายังไม่มีแค่เกมไหนที่ผมจะทำเดี๋ยวผมขอขุดอันที่มันไม่ค่อยคิดว่าไม่อยากทำทิ้งไปแล้วกันนะ ที่มันอาจจะทำยาก โอเค ให้มัน spawn อันใหม่ขึ้นมา ปรับผังไม่เหมือนเดิมก่อน วันนี้ผมจะมา war แล้วนะ วันนี้เริ่ม war แล้ว แล้วก็บ้านกลางคืนผมก็ไม่ค่อยได้ปล้นนะ ส่วนใหญ่มาปล้นเพราะว่าทำภารกิจเกม clan ด้วยแหละ เลือกอันที่มันอาจจะเป็นภารกิจของบ้านกลางคืน แล้วก็มาปล้นบ้านกลางคืนไปนะ ตอนนี้อัปเกรดอะไรเพิ่มดีนะ เดี๋ยวผมค่อยมาอัปเกรดแล้วกัน ก็แท่นขุดผมอัพตันหมดหรือยัง ตัน อันนี้ตันแล้ว ตันแล้ว อ๋อ เหลืออันนี้นะ ยังไม่ได้ตันเลยลืมไปได้ไงนะ อัปเกรดมันหน่อย โอเค เดี๋ยวมาดู war รอบนี้ค่อนข้างสูสีนะ เขาก็ตีเราก็ตีนะ โอ้ ตีเท่ากันเลยนี่ 37 ดาบเท่ากัน แต่ว่าดาวเรานำอยู่นะครับ หลังนี้ผมเป็นหลังที่ 22 โดนตียับไปแล้ว ก็โดนหลังที่ 5 ลงมาตีเลยเหรอ แคนนู้น เดี๋ยวผมจะตีตรงหลังเนาะ 22 ก็ไปตี 22 เขานะครับ โอเค ก่อนที่เพื่อนๆจะเข้ามารับชมเนื้อหานะ ก็รับชมมาสักพักนึงแล้ว ฝากเพื่อนๆกดถูกใจคลิปนี้ แล้วก็กดติดตามช่องผมหน่อยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจมาทำคลิปต่อไปเรื่อยๆเนาะ โอเค ลืมเลย หลังที่ 22 เดี๋ยวตีผิดนะ <laughs> เป็นหัวแคนก็ควรที่จะทำตามกฎให้เป็นแบบอย่างเนาะ เป็นแบบนี้ ปราสาทแคนอยู่ค่อนข้างลึก เราจะเข้าทางไหนดี ผมว่าจะเข้าไปทางบ้านไปเลยก็กัน ระเบิดเข้าไปตรงนี้นะ กระโดดเข้าไปตรงบ้าน น่าจะประมาณนั้นเลยไง หรือจะเข้าทางด้านล่าง เอาเข้าด้านล่างก็ได้นะ โอเค ผมใช้สูตรนี้นะ ไม่มีฮีโร่เช่นเคยนะ ก็หวัง2ดาวนะ อาจจะฟลุกได้3ดาวก็ว่ากันไป แต่ว่า ยืนพื้นเลยคือเอาแค่2ดาวก่อนนะครับ ลงโกเลมไปวิสตามเข้าไป ฝั่งละ4แล้วนักระเบิดกำแพงจะเอาไปตรงนี้หน่อย 2ตัว ฝั่งนี้อีก 2ตัว โอเค จะเปิดกำแพงได้2จุดนะ ปาหินเข้าไป พอมดตามเข้าไปตรงกลาง เดี๋ยวสโลไปที่ปราสาทแคนแล้วลงน้ำยาม่วงตรงนี้ แชร์ที่ปราสาทแคน ลงน้ำยาม่วงตรงพ่อมดเนาะ โอเค ลงยาฮิวตรงนี้ ลงยาม่วงตรงนี้ ลงยาโดดไปครอบคลุมตรงนี้ <coughs> บ้านก็จะแตกไปนะครับ นี่นะก็ได้2ดาวชัวร์ๆอยู่แล้วนะ ไม่รู้ว่าอาจจะไม่ได้3ดาวนะสำหรับการโจมตีรอบนี้รู้สึกทหารเหลือน้อย แปลนเขาค่อนข้างเป็นบ้านที่อาจจะค่อนข้างที่จะเกือบตันแล้วนะครับ อาจจะไม่ได้ตันแต่ก็เกือบแล้วเนาะสำหรับบ้านลูกเก้า อาจจะมีป้อมธนูที่ไม่ตันมีป้อมพวกปืนใหญ่ปืนครกที่ไม่ตันด้วยแฮะ แต่พวกป้อมปืนหนักๆพวกป้อมวิสาทป้อม อะไรล่ะ เอ็กโบนี่มันตันแล้วเนาะเป็นสีดำ เหมือนจะสวยนะ เหมือนจะได้3ดาวนะครับ โอเค แต่นี้มันก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรนะ มันแบ่งกำแพงเป็นโซนๆผมเปิดระเบิดเจาะตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็กระโดดเข้าไปตรงบ้าน ตรงข้างนอกนี้นะ ไม่ได้กระโดดตรงบ้านนะ พอรู้สึก ลิ้นพัน พอรู้สึกตรงบ้านนะ มัน การป้องกันไม่ค่อยเยอะ อุ้ย <laughs> โดนระเบิดลูกใหญ่2ลูก โดนพ่อมด การป้องกันไม่ค่อยเยอะขนาดนั้นนะ วอนคิลี่ผมสามารถทนได้นะ ให้มันปั่นกำแพงแตกไปแล้วผมไปโดดตรงนี้นะ มันครอบคลุม3จุดเลยนะ อุ้ย แปลกๆ เหมือนจะได้3ดาว แต่ก็ น่าจะได้อยู่มั้ง ถ้าโกเลมมันทุบกำแพงแตก ตัว damage เราแตกหมดแล้วนะ <laughs> เหลือแค่โกเลม2ตัว แต่กำแพงเร็วๆหน่อย เหลือประมาณ1นาที 59 58 วิ โกเลมเหลือ3ตัวนะ โดนนักธนูยิงไป ทุบแรงไหมเนี่ย ก็โอเค ถือว่า ทุบใช้ได้อยู่มั้ง กับเวลาอีก 46 วิ เหลือโกเลมตัวเดียวแล้วเนาะ ต่อยไป ต่อยไป โอเคเหลือตัวใหญ่ตัวนึงเดี๋ยวถ้ามันตายมันจะแตกออกเป็นตัวเล็ก2ตัวแล้วมันยังจะทำ damage ตอนมันตายด้วยนะเอา3ดาวแน่นอนครับเพราะว่าป้อมธนูเลือดมันเหลือน้อยนะ ตุ่มโอ้โห3ดาวแบบฉิวเฉียดเลยเหลือ golem ตัวเดียวตัวสุดท้ายแล้ว golem มันไม่ใช่ตัว damage ซะด้วยมันเป็นตัวแทงนะ <laughs> ดันเป็น golem ที่ทำ damage ปิดจบของเราไปได้นะโอเคเดี๋ยวผมจะให้ดู replay หน่อยนะว่าผมโจมตียังไงนะ ก็เหมือนเดิมนะเลือกทางที่จะเข้า ผมความจริงผมจะเข้าทางนี้แหละเอาเน้นบ้านแตกชัวร์แต่คิดว่าเข้าฝั่งนี้หน่อยแล้วกันเอา อย่างน้อยเอาเปอร์เซ็นต์หน่อยนะเดี๋ยวเผื่อมันผิดพลาดนะแต่ก็ไม่ได้ผิดพลาดหรอกสูตรนี้ยังไง2ดาวมาอยู่แล้วนะครับ ผมก็ลง golem ไปก่อนนะซ้ายขวาเหมือนเดิมเลยเป็นตัวแท้งไปนะ จากนั้นลง wizard เข้าไปด้านหลัง4ตัวนะฝั่งละ4เพื่อเก็บขอบด้านข้างให้หมดไม่ให้ Valkyrie มันออกข้างนั่นเองแล้วผมก็เลือกที่จะเปิดเจาะกำแพง2ฝั่งนะก็กำแพงเลเวลตันของบ้านเลเวล9จะใช้นักระเบิดกำแพงเลเวล5 3ตัวนะในการทำลายผมจะส่งไป1ตัวก่อนนำร่องนะแล้วอีก2ตัวตามเข้าไปเพื่อ ให้ชัวร์ว่าตรงนี้มันไม่มีกับดักนะแล้วก็นักระเบิดกำแพงเรามันจะไม่โดน damage ตรงไป ตายไปนะเสร็จแล้วก็ลงเหมือนกันฝั่งนี้นะส่งไปตัวหนึ่งแล้วอีก2ตัวตามไป ก็จะแตก2ฝั่งนะ เสร็จแล้วลงปาหินเข้าไปนะจากนั้นลง wizard หรือพ่อมดไปตรงกลาง3ตัวทั้งหมดนะ แล้วผมจะเริ่มลง Valkyrie นะเนี่ยผมลงไปหมดเลย จริงๆผมจะลงให้หมดแหละก็แต่มันดันเหลือ1ตัว <laughs> ก็เพราะว่าผมรีบมาลงน้ำยาพิษตรงนี้ก่อนนะลงน้ำยาพิษ slow ไปที่มังกรนะแล้วก็ลงน้ำยาม่วงให้มันครอบคลุมถึงพ่อมดนะพ่อมดก็จะกำจัดไอ้ มังกรไฟฟ้าตายไปนะแล้วก็แช่ไปที่มันหน่อยไอ้มังกรไฟฟ้าเนี่ยแล้วมันก็โดนพ่อมด ปล่อยพลังตายไปนะ แล้วผมก็ยังไม่เลือกที่จะรีบลงน้ำยาม่วงยาฮิลหรือยาโดดนะผมให้ Valkyrie ปั่นกำแพงนี้แตกแล้วผมลงยาฮิลตรงนี้ลงยามูดลงยาม่วง boost ไปนะยามูดอะไรแล้วก็ลงยากระโดดตรงนี้นะจะเห็นได้ว่าผมลงครอบคลุมหมดเลยนะมันสามารถโดดเข้าตรงนี้ก็ไปเข้าตรงนี้แล้วเข้าตรงนี้แต่ความจริงถ้าลงเยอะมาหน่อยอาจจะโดดเข้าตรงนี้ได้ด้วยนะ โอเค เนี่ยกระโดดโดดเพลินเลย โดดออกมาปั่นเดี๋ยวก็โดดไปตรงอื่นอีก รู้สึกว่า Valkyrie มันกระจายออกเป็น2ฝั่งนะเพราะว่ามันเข้าตรงนี้แล้วเข้าตรงนี้เข้าตรงกรอบนี้นะแล้วเข้าตรงกรอบนี้เสร็จแล้วพอมันปั่นกรอบนี้แต่มันออกไปปั่นนู่นนะ ก็ค่อนข้างที่จะกระจายไปหน่อย แต่ก็มีทั้งผลดีผลเสียนะผมรู้สึกว่ามันกระจายแล้วมันทำ damage ไม่ได้รวดเร็วนะอาจจะป้องกันมันก็ยิงกระจุยกระจายไปแต่การที่มันออกไป ด้านนอกด้วยมันก็อาจจะไม่ได้โดนระเบิดลูกใหญ่อะไรพวกนี้พร้อมกันนะครับ ก็มันก็ ประมาณนั้นนี่สูตรนี้ก็ลงแบบนี้นะ <coughs> โอกาสที่จะ3ดาวก็มีนะแต่ว่าโอกาส2ดาว มีอยู่แล้ว 100% นะถ้าลงแบบผมนะ โอเคเดี๋ยวผมจะมาโจมตีดาบที่2นะก่อนอื่นผมจะขอทหารไปก่อน ก็เดี๋ยวใช้ ID บ้านแล้ว11ส่งให้ตัวเองนะครับ ก็จะไม่ได้ใช้เหรียญปล้นสะดมในการส่งทหารนะ เพราะว่าเรามี ID สำรองมาส่งนั่นเอง ถ้าเพื่อนๆอาจจะเล่น ID เดียว มันก็จะมีข้อจำกัดตรงนี้นะ อาจจะเล่นสัก2 ID ไว้ส่งทหารให้ตัวเองก็เป็นตัวเลือกที่ดีตัวเลือกหนึ่งนะ อาจจะเวลาขอทหารอาจจะต้องไม่ต้องรอเพื่อนในแคลน หรือว่าเราไม่ต้องแบบว่าโจมตีแบบไม่มีทหารแคลนนั่นเอง เพราะว่าถ้าบ้านใหญ่ๆนะการโจมตีแบบไม่มีทหารแคลนมันค่อนข้างที่จะไม่ดีนะ โอกาสที่เราจะไม่ได้3ดาวนี่มีสูงมากนะ โอเค <coughs> ผมให้มาดูนะว่าตรงสัปดาห์ปล้นสะดมเนาะ ผมเอาเหรียญมาใช้กับตรงนี้นะ เอามาซื้อน้ำยาวิจัย ตอนนี้ผมอาจจะไม่ซื้อแหละ เดี๋ยวอาจจะซื้อมันให้ครบเต็ม5นะครับ ตอนนี้มี3นะ เดี๋ยวถ้ามันรีมานะ อีกน่าจะไม่ถึงวันนะ นี่อีก17ชั่วโมงผมจะมาซื้ออีก2ขวดนะ แล้วก็เหรียญปล้นสะดมที่เหลือผมจะมาซื้อนี่นะ น้ำยาการฝึก3ขวด300 น้ำยาของนาฬิกา3ขวด300 แล้วจะมาขายเป็นเพชรทั้ง3ทั้ง6ขวดนะ มันจะได้เพชรมา60เม็ดนะ ก็เป็นการเก็บเพชรไว้เพื่อเดี๋ยวอาจหลังท้ายๆเราจะมาซื้อใช้เพชรซื้อพวกตำราผู้กล้านี่นะไว้อัปเกรดฮีโร่เราช่วงที่มันใช้เวลานานๆเกิน1อาทิตย์ขึ้นไปนะก็จะแจ๋วอยู่นะใช้เพชร500เม็ด <coughs> หรือว่าจะไว้เร่ง boost ผู้วิจัยก็ได้ หรือว่าไว้อัปเกรดอะไรที่มันเสร็จเร็วก็ได้นะ การเก็บเพชรไว้ก็ไม่ได้เสียหายนะ ยังสามารถเอามาใช้ซื้อ skin ผู้กล้าได้ด้วยเนาะสำหรับ skin เพชรที่ใช้เพชรซื้อนะเนี่ยก็มีให้เลือกเต็มเลยนะใช้1,500เม็ด เพื่อความสวยงาม โอเค เดี๋ยวผมจะมาโจมตีดาบที่2ขอฝึกทหารไปก่อนนะครับ ดาบที่2แล้วก็ตามกฎ clan ผมนะ ต้องมาโจมตีบ้านที่เป็น ขึ้นว่าบ้านฟรีนะ บ้านฟรีแบบนี้นะ คือบ้านที่หลังที่เปิดแดงไว้แล้วผมเอามาลงเนาะ กลับมาซ้ำบ้านที่ไม่ได้3ดาวเนาะ ห้ามตีบ้านที่นี่ไม่ได้เป็นบ้านฟรีแล้วก็ยังไม่ได้โดนตีนะ ห้ามตีเด็ดขาดเนาะ ไม่งั้นจะโดนเตะแล้วก็โดนแบนห้ามไม่เข้าอีก ไม่ได้เข้าแคนผมอีกเลยนะ มันเกมนี้ไม่มีระบบแบนนะ แต่การแบนของผมคือผมจะ จำแท็ก ID ไว้นะ จดไว้แหละเนี่ย อย่างแท็ก ID ผมก็ sharp QVY นี่นะ แล้วถ้าขอมาอีกนะ ผมก็จะไม่รับแล้วนะ มันถือว่าไม่ได้ปฏิบัติตามนะ ถ้าใครอยากจะเข้าแคลนนะ ก็อ่านกฎไว้ก่อนก็ได้ ผมโพสต์ไว้ในชุมชนที่หน้าช่อง YouTube ผมแล้วนะ ก็ไปอ่านดูนะ ค่อนข้างยาวอยู่ มัน กฎในเนี่ยมัน พิมพ์ได้ไม่เยอะนะ บางทีผมอาจจะอธิบายไม่กระจ่างนะ แต่ในหน้าช่องชุมชนใน YouTube ผมได้โพสต์ไว้อย่างละเอียดแล้ว รู้สึกว่าแคลนเราโจมตีจนยับเลยนะ บ้านฟรีนี่ล่าไปหมดเลยนะหลังล่างๆ อันนี้ก็ยังไม่มาตีนะ ก็ยังไม่เข้ากฎแคนข้อหลังๆนะสำหรับ 8 ชั่วโมงสุดท้ายเนาะ ตีได้ทุกหลังนะ ก็ยังไม่เข้ากฎนะ ตอนนี้15 ชั่วโมง 52 นาทีนะ ผมก็จะต้องมาโจมตีบ้านที่ยังไม่ได้3ดาว โอเค ผมเลือกที่เป็นหลังที่ 23 นี้แล้วกัน เพราะว่ามันหลังต่ำหน่อย ป้อมอาจจะไม่แข็งนะ แล้วก็โอกาสที่ผมจะได้3ดาวก็ มี มากกว่านั่นเองแต่ผมคิดว่าอาจจะโอกาสที่จะไม่ได้3ดาวก็มีสูงนะ เพราะเราไม่มีฮีโร่นะ โอเค ผมจะเข้าทางฝั่งซ้ายแล้วกันนะ เพราะว่า เจอมังกรไฟฟ้าออกมาพอดี หรือผมจะเข้าทางด้านขวา เข้าด้านซ้ายแล้วกันเพื่อไม่ให้ผิดพลาดนะ โจมตีไปเลย โอเค ทหารพร้อม ไปลุยกันเลยฮะ เหมือนเดิม เข้าเหมือนเดิม เจาะกำแพงเข้าไป เจาะเข้าไปปุ๊บ โอเค ผมจะเจาะกำแพง2ชั้นนะ ปุ๊บ ลง2วิซ่าเติมเข้าไป ฝั่งละ4เจาะกำแพงไป ชั้นที่1มีระเบิดอยู่นะ ต่อชั้นที่1เจาะไปที่ชั้นที่2ปาหินเข้าไป สโลไปที่ปราสาทแคน ลงยาม่วงไป แช่ไปหน่อย ช้าไปแล้วเนี่ย ผมลงช้าไปแล้ว เพราะผมมัวแต่ เซต นักระเบิดกำแพงนะให้มันเจาะเข้า2ชั้นนั่นเอง <coughs> โอเค ลงน้ำยาฮิวไปหน่อยอะตรงนี้ ตรงบ้าน แล้วเดี๋ยวลงน้ำยาม่วงข้างในบ้าน เอาบ้านแตกชัวร์ได้2ดาวแน่นอนนะสำหรับสูตรนี้ จะได้3ดาวไหมน่ามาลุ้นกัน เราเมื่อกี้ก็ลุ้นสุดๆเลยนะ <laughs> มีโอกาสที่จะไม่ได้3ดาวเหมือนกันนะสำหรับสูตรนี้ โกเลมเราก็มัน ไม่ได้รับ damage เลยนะข้างบน เป็นวันคิลี่ที่รับ damage ไปแต่ตรงเนี้ยโกเลมรับ damage ให้กับ รับ damage X-Bow อยู่นะ โอเค ก็ด้านบนนะโดนป้อม cannon มันยิงฟรีอยู่นะครับ เดี๋ยว wizard เราก็จะตายไปนะโดน cannon ยิง โกเลมเรา เหลือกี่ตัวเนี่ยน่าเหลือ2ตัวหรือตึง1ตัว โอ้โหแตกเป็นตัวเล็กตัวน้อยหมดแล้วนะตอนนี้โกเลม มันคิดเราเหลือ1 2แต่1ตัวละ เอ็กโบยิงฟรีเลย โกเลมน่าจะตายนะ ตอนนี้วันคิลี่เหลือ1ปลาหินเหลือ1โกเลมเหลือ2ตัวเล็กเหลือ1ตัวโกเลม แล้วก็วันคิลี่ก็สับกำแพงอยู่ ช่าง <laughs> โอ้โกเลมแตกไปแล้วนะครับ วันคิลี่ตัวนี้เลือดเหลือเท่าไหร่เนี่ย โอ้โหเลือดน้อยไม่3ดาวนะรอบนี้ โอเคโดนปลาหินก็จะโดนยิงแตกไปนะ เพราะมันจะต้องมาเสียเวลาปาหินใส่กำแพงอยู่ ได้ 95% นะถ้ามีฮีโร่มาก็โจมตีได้นี่ก็เดี๋ยวมาให้เพื่อนเพื่อนในแคนเรามาซ้ำไปแล้วกันเพราะว่าเราอัปเกรดฮีโร่อยู่นะโอกาสที่จะไม่3ดาวมันก็มีค่อนข้างเยอะนะ ก็ไม่ได้ซีเรียสนะสำหรับ clan ผมตีได้กี่ดาวผมไม่ว่านะไม่ได้ดาวผมก็ไม่ว่าเลยนะแต่ขอแค่ให้มันตีกันนะถ้าเปิดเขียวไว้ โอเคตอนนี้ clan เราก็นำอยู่เนาะ จะดูเห็นได้ว่า clan ผมนะชนะสงครามมาอย่าง ยาวนานนะไม่ได้แพ้มาถึง33วันแล้วนะ อาจจะเพราะว่าเจอ clan ที่เขาไม่สามัคคีเนาะ clan ผมก็ไม่ได้โจมตีดุเดือดขนาดนั้นไม่ได้แบบได้ดาวครบ3ดาวทุกหลังนะแต่ว่าเราเน้นจำนวนนะเข้ามาตีกันอย่างพร้อมเพรียงนะส่วนใครที่อาจจะมาเปิดเขียวแล้วไม่มาตีผมก็จะเชิญออกนะแต่ถ้าว่างก็ขอเข้ามาใหม่ได้นะ ไม่ได้โดนผมแบนห้ามเข้านะแต่ถ้าใครที่อาจจะออกจาก clan ผมไปแล้วไม่แจ้งนะอาจจะออกไปดื้อๆนะผมก็จะไม่รับเข้าแล้วนะก็ก่อนที่จะออกบอกกันสักนิดนะ หรือว่าใครที่แย่งตีบ้านนะผมก็จะไม่รับเข้าอีกเนาะเพราะว่ามันไม่ได้เขาไม่ได้อ่านกฎ clan ผมเลยนี่ ถ้าอ่านกฎ clan สักนิดจะเข้าใจนะว่าผม ให้ตีตรงหลังหรือมาซ้ำเท่านั้นนะบ้านฟรีผมก็โน้ตไว้แล้วนะประมาณนั้น ตอนนี้เกม clan ก็ประมาณนี้ก็เนื้อหาในคลิปนี้น่าจะจบเพียงเท่านี้นะยังไงฝากเพื่อนๆที่เข้ามารับชมกันแล้วฝากกดถูกใจคลิปนี้แล้วก็กดติดตามช่องผมหน่อยนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ part ถัดไปนะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ